หนึ่งในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับที่ขายดีในประเทศไทยเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับที่มีส่วนผสมของวิตามินซีนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยวิตามินซีนะครับมีส่วนช่วยในการทำงานหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ยิ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวเหมือนผมเหมือนพี่บีเนี่ยนะเราจะต้องออกไปทำงานหาเงินเจอคนเยอะๆบางทีเราก็กังวลต้องใส่แมสบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับแต่อย่างน้อยเนี่ยเสริมวิตามินซีให้เต็มที่ในแต่ละวันเนี่ยก็จะสบายใจใช่ไหมแต่ทีนี้ครับทุกคนก็จะมีประสบการณ์ชุดข้อมูลเดียวกันคือหลอดสุญญากาศแบบนี้บรรจุ
ค่ะ
ยี่สิบ เม็ดแบบนี้นะวิธีการกินก็ง่ายมากๆครับก็คือแค่หย่อนไปเนี่ยวันละหนึ่งเม็ดแบบนี้นะครับก็กินตอนเช้าก่อนออกจากบ้านก็ได้นะหรือจะอะไรก็ได้แล้วแต่ที่สะดวกนะแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีชุดข้อมูลเรื่องของราคาครับพี่บีครับเพราะว่าปกติพอเป็นหลอดสุญญากาศแบบนี้ตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยทุกคนจะคุ้นกับตัวเลข
ค่ะ
สองห้าเก้า ก็คือสองร้อยห้าสิบเก้า
ใช่
บาท สองร้อยหกสิบเก้า บาท หรือเกือบ สามร้อย บาท หรือจัดโปรโมชั่นอย่างมากที่อามาโดเคยจัดเนี่ยก็คือผ่านทีวีครับห้ากล่องแบบนี้คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือหารออกมาตกกล่องละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แปดสิบ สตางค์แค่นี้ก็ซื้อกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วเพราะว่าเขาก็ไว้ใจโลโก้อามาโดด้วยใช่ไหมแล้วตัวนี้ครับต้องบอกว่าสูตรใหม่นะอันนี้คือต้องบอกว่าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้จะรู้ว่าเคยมีสูตรเดิมนะตัวนี้สูตรใหม่ถือว่าเข้มข้นกว่าเดิมด้วยอามาโดเบนซีเม็ดฟูแบบนี้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ถูกต้อง ค่ะ
บาท แปดสิบ สตางค์คำตอบคือเอ๊ะไม่ใช่นี่สมาคมแม่บ้านพี่บี
นี่
เฉลยหน่อยเท่าไหร่คะ
นี่เลยนะคะหยิบแคตตาล็อกขึ้นมาเลยค่ะซื้อสามกล่องแถมสามกล่องแบบนี้ราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นหกกล่องจะเฉลี่ยแล้วเนี่ยหนึ่งกล่องเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกบาทห้าสิบสตางค์จ้า
ใช่แล้วนะครับก็คือต้องบอกว่าอันนี้คือเอาชนะใจลูกค้าประจำสามล้านคนทั่วประเทศอยู่แล้วเพราะว่าโอ้โหซื้อหลอดแบบนี้ ยี่สิบ เม็ดแบบนี้จากที่เคยจ่าย สองร้อยหกสิบ กว่าบาทแต่จ่ายเพียงหลอดละ หนึ่งร้อยหกสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ตามที่พี่บีแจ้งใช่ไหมแล้วตัวนี้ครับต้องบอกว่าไม่ได้ใส่แค่วิตามินซีนะใส่วิตามิน บี เข้าไปอีกใส่ซิงค์เข้าไปอีกด้วยนะครับซึ่งตัวนี้นะฮะไปดูผู้ใช้จริงก่อนเลยนี่คือคุณฝนในวัย สามสิบห้า ปีครับต้องบอกว่าเป็นคนที่ทำงานหนักมากเหมือนพวกเรานี่แหละ
ค่ะ
นะเออคือยังไงสู้งาน โอ ที ก็เอานะเข้างานหมดเลยจะดึกจะเสาร์อาทิตย์ก็ทำครับแต่ทีนี้เสริมความมั่นใจครับทานอามาโดเบนซีเม็ดฟูนะครับควบคู่กับการทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอนะครับทุกวันนี้คุณฝนในวัย สามสิบห้า ปี มีความสุขเป็นเสาหลักของครอบครัวแบบนี้นะครับและวันนี้ทุกคนจะมีความสุขเช่นกันเพราะนี่คือมหกรรมที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นได้แต่มีให้แค่ช่วงนี้นะห้ากล่องเก้าเก้าเก้าใช่ไหมไม่ต้องคิดเยอะครับวันนี้ครับห้ากล่องเก้าเก้าเก้าตั้งแต่จะแถมอย่างนี้เลยซื้อห้าแถมห้าเป็นสิบกล่องนี่วางงี้ไปเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่เห็นนะฮะ
ฮะ โอ้ นี่
สิบกล่องครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟังไม่ผิดครับจะตกกล่องละเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบสตางค์แต่ต้องหยิบมือถือมาจองสิตอนนี้เลยครับโทรมาที่
โอ้ อุ้ย
หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่แอดอาร์มาโดนะครับย้ำเลยว่าภาพโปรโมชั่นที่ทุกคนเห็นเต็มจอแบบนี้ด้านในไม่ได้บรรจุหลอดสุญญากาศแค่สิบเม็ดห้าเม็ดนะครับยี่สิบเม็ดกันจะๆเลยแล้วตัวนี้นำเข้าจากประเทศเยอรมนีด้วยนะครับอยากให้ทุกคนได้หยิบมือถือแล้วจองสิทธิ์เดี๋ยวนี้ครับสิบกล่องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีอยู่จริงวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับมีโลโก้อามาโดไม่ดีอะไรเนี่ยไลน์มาด่ากันได้เลยโทรมาต่อว่ากันได้เลยครับแต่วันนี้ครับอยากให้ทุกคนมั่นใจเพราะว่าตัวนี้เราใช้ standard ในการผลิตคือฝั่งยุโรปด้วยนะเป็นโรงงานจากประเทศเยอรมนีนะครับวันนี้อามาโดเบนซีเม็ดฟูสูตรใหม่เข้มข้นกว่าสูตรเดิมนะครับเป็นสารสกัดนำเข้าจากประเทศเยอรมนีนะครับสิบกล่องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีอยู่จริงโทรมาที่
ค่ะ
ห หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับพี่เบเอาให้สะใจลูกค้าประจำขอลดอีกค่ะ
ค่ะ ลดได้เลยนะคะวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่ต้องจ่ายว่าถูกแล้วลดลงไปอีกค่ะห้าสิบบาทเหลือเพียงแค่ เก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทจ้า
ใช่แล้วนะครับเป็นการประชาสัมพันธ์ขึ้นนิดนึงนะครับวันนี้นะครับสุขทุกการสั่งซื้อขอรณรงค์ให้ทุกคนนะครับเป็นการโอนเงินชำระเพื่อลดความยุ่งยากในการเจรจาในการพูดคุยในการส่งของนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนนโยบายนะพี่บีคือถ้าเกิดว่าเป็นเก็บเงินปลายทางเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้อง
ค่ะ
standby รอรับมือถือและบางทีเบอร์แปลกเราก็ไม่กล้ารับใช่ไหมอ่ากลายเป็นว่าอ่ะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวพนักงานผมจะเข้าไปส่งแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ไม่กล้ารับอย่างเงี้ยของมันก็จะมีปัญหาในการส่งก็จะนานขึ้นมีปัญหากันไม่สบายใจกันนะครับวันนี้ขอรณรงค์ให้เป็นการโอนเงินไปเลยโอนเงินเนี่ยยังไงเดี๋ยวผมจะดันทุลังนะขนจะบุกยังไงก็จะไปถึงหน้าบ้านทุกคนแล้วก็เอาสิบกล่องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี้ยส่งมอบให้ที่มือเลยนะครับยังไงอันนี้จะต้องเป็นหน้าที่ของพนักงานส่งของเราที่จะต้องเอาสิบกล่องที่โอนเงินแล้วเนี่ยถึงมือลูกค้าแน่นอนไม่งั้นเราก็ต้องโอนเงินคืนถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเก็บเงินปลายทางหลังจากนี้นะครับมันจะมีเรื่องของข้อมูลที่เพิ่มขึ้นขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะขอเก็บเงินค่าบริการปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อยบาทด้วยนะครับอันนี้ถือว่าชี้แจงให้ทราบก่อนจะได้แบบว่าไม่ใช่แบบเอ้ยไปโทรมาเอ้ยทำไมติดเรื่องค่าบริการค่าส่งวันนี้รณรงค์ให้โอนเงินทุกอย่างเหมือนเดิมแต่วันนี้ครับยังไงก็คุ้มครับเพราะว่าจากที่เคยเสียเงินหลอดละสองร้อยห้าสิบกว่าบาทสองร้อยหกสิบกว่าบาทครับแต่วันนี้จะเหลือหลอดละเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบสตางค์ด้วยการหยิบมือถือแล้วโทรสั่งตอนนี้ครับคือสิบกล่องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีอยู่จริงโทรมาที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
ใช่ ใช่ค่ะ
add ไลน์มาที่ แอท อามาโด ให้ได้นะครับ
รีบโทรเลยค่ะ
อีกหนึ่งเคล็ดลับขายดีของผมนะครับผมขายของสี่ปีเนี่ยโอ้โหรวม หกเจ็ดพันล้านแล้วนะพี่บีคือต้องบอกว่าหลายคนนะครับบอกเอ้ยขอเคล็ดลับหน่อยไปไหว้ที่ไหนทำบุญที่ไหนไม่ต้องไหว้ที่ไหนเลยครับนี่เลยนะคู่ประดับบารมีผมครับพี่บีเนี่ยนั่งร่วมรายการตลอดนะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงในวัยสี่สิบปีที่เรียกว่าสวยจริงนะแลดูห้น้าใสจริงๆแบบนี้นะครับแต่ถามพี่บีก่อนในวัยสี่สิบปีเนี่ยเรากังวลปัญหาเรื่องผิวหน้าเนี่ยอะไรที่สุดคะ
ค่ะ โอ ขึ้นเลขสี่แล้วนะคะแน่นอนปัญหาอย่างแรกเลยคือริ้วรอยนั่นเองค่ะมันจะมาตามวัยแบบนี้เลยนะคะแต่หมดปัญหาไปเพราะว่าใช้โกคาเวียเซรั่มนั่นเองนะคะและอีกหนึ่งปัญหาค่ะเมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะคะแดดแรงแบบนี้ค่ะแน่นอนว่าหน้าของเรานะคะพอเจอแดดปุ๊บฝ้าจากแดดกระจากแดดมาแบบนี้นะคะขึ้นเป็นจุดๆบนใบหน้าค่ะนี่แหละที่ทำให้สาววัยสี่สิบกังวลกันทุกคน
ใช่แล้วนะครับคือต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นธรรมชาตินะเพราะว่าพอโดนแดดปุ๊บผิวเนี่ยก็จะสร้างเมลานินมาสู้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าเม็ดสีน้ำตาลเป็นสีผิวเนี่ยนะครับขึ้นมาแบบนี้แต่ว่าพอมากเกินไปมันก็เลยขึ้นมาเป็นดวงดวงนะเป็นจุดด่างดำขึ้นมาแบบนี้ครับแต่ต้องบอกว่านี่คือภาพลับของพนักงานอามาโดท่านหนึ่งกับสินค้าตัวใหม่ที่วันนี้เราจะจัดโปรโมชั่นแรงให้หลายคนเคยซื้อรู้ว่าโปรไม่แรงขนาดนี้นะครับนี่คือภาพคุณเจี๊ยบครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของอามาโดนะครับคือแกเนี่ยอยู่ที่อื่นมาสิบเก้าปีอยู่อามาโดอีกสิบปีรวมแล้วร่วมสามสิบปีครับเอาความรู้ทั้งหมดครับมาผลิตครีมตัวใหม่ตัวนี้นะครับเห็นไหมว่าบริเวณแก้มแกเนี่ยก็จะมีฝ้าจากแดดกระจากแดดเป็นดวงหนึ่งเป็นจุดด่างดำเห็นไหมครับทีนี้ไปดูภาพหลังใช้สินค้าใหม่ครับไปดู นี่
อุ้ย
เห็นเปล่าคือภาพนี้ชัดเจนมากนะครับใครที่อยากรู้แล้วครับสิ่งที่ผมพูดถึงนั่นก็คือสินค้าหลอดนี้ครับนี่คือ
โอ้โห
Anti Mela ครีมนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Amado นะครับเป็นครีมหลอดสีแดงแบบนี้ซึ่งตัวนี้เนี่ยผสมด้วยไวโทนิล สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงที่นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะครับสารสกัดจากพืชอีกสามชนิดใส่ whitening เข้าไปอีกใส่ไฮยาเข้าไปอีก แปดดี ครับตัวนี้ครับต้องบอกว่าพอทาเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะครับฝ้าจากแดดกระจากแดดจะแลดูจางลงนะครับจุดด่างดำจุดที่เกิดจากการบีบสิวแกะสิวเนี่ยนะครับก็จะแลดูจางลงแล้วผิวหน้าเนี่ยจะแลดูกระจ่างใสขึ้นนึกภาพไม่ออกครับนอกจากพี่เจี๊ยบที่ชัดเจนตะกี้แล้วไปดูคุณไฮก่อนครับนี่คือคุณไฮในวัยสามสิบห้าปีครับเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้านี่ก็เปิดร้านแบบนี้ทีนี้พอออกมาโดนแดดขนของไปที่ประตูน้ำขนมาเป็นกระสอบแบบนี้ครับผิวหน้าก็เลยแลดูหมองคล้ำแบบนี้มีจุดด่างดำทั่วใบหน้าแบบนี้นะครับแต่ทีนี้ครับใช้ Anti Mela หลอดสีแดงของอามาโดครับไปดูหลังใช้นี่โอ้ไม่ได้แค่สวยนะเรียกว่าเซ็กซี่ด้วยนะครับนี่ก็รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นมาแบบนี้หรือคุณแอนเนี่ยชัดเจนสุดเลยคุณแอนเมื่อก่อนเขาทำงานกลางแจ้งครับนี่ทำสวนทำอะไรแบบนี้คือคนไทยหลายคนเนี่ยนะครับที่ทำเกษตรกรหรืออะไรเนี่ยผิวหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าแดดมันแรงจริงๆต่อให้ใส่ปลอกแขนก็แล้วใส่หมวกก็แล้วแต่บริเวณแก้มอะยังไงมันก็โดนแดดครับมันก็ขึ้นเป็นดวงๆแบบนี้ครับแต่ทีนี้ครับคุณแอนทาเป็นประจำอย่างต่อเนื่องไปดูเห็นเปล่า
อุ้ย โอ้โห อุ้ย
สดใสแบบนี้เลยนะเอ้าเชิญชวนทุกคนแล้วกันพี่บีวันนี้ของแถมก็พิเศษครับเพราะว่าเราบอกเลยว่าหนึ่งหลอดเนี่ยก็คือราคานะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทโปรโมชั่นที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแบบนี้แล้วเราก็จะบอกว่ามีซื้อหนึ่งแถมสองแบบนี้แต่วันนี้ขอขยับเลยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะปกติแล้วเงินเก้าร้อยเก้าสิบบาทเราจะคากันแค่ตรงนี้คือได้หลอด่ละสามร้อยสามสิบบาทคูณสามก็เลยกลายเป็นเก้าร้อยเก้าสิบด้วยโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมสองใช่ไหมแต่วันนี้ซื้อหนึ่งแถมสามไปเลยครับกลายเป็นสี่หลอดนะอย่าเพิ่งโทรอย่าเพิ่งโทรวันนี้เอาให้สะใจครับนอกจากหนึ่งแถมสาม
โอ้โห ใช ค่ะ โอ้โห อะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วเอา Super C Bright Up Serum ครับไปทาเนี่ยให้ผิวแลดูกระจ่างใสขึ้นไปอีกฟรีไปเลยอีกหนึ่งขวดทั้งหมดนี้ฟังไม่ผิดนะจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทครับโทรมาได้เลยครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
อุ้ย โห
add ไลน์มาที่แอดอามาโดนะครับวันนี้เวลาน้อยนิดนึงเพราะฉะนั้นขอจำกัดสายแค่หนึ่งร้อยสายเท่านั้นที่จะได้ Super C Bright Up Serum ฟรีไปอีกหนึ่งขวดนะครับมูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อขวดแต่ปกติเนี่ยเราก็จะจัดโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมสามอะไรก็แล้วแต่นะแต่วันนี้ไม่ต้องไปคำนวณเงินครับเราแถมให้ฟรีขวดใหญ่ๆหนึ่งร้อยมิลลิลิตรแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หยิบมือถือแล้วโทรมาก่อนนะครับ Anti Mela ครีมเป็นครีมที่เจาะจงเรื่องฝ้าจากแดดกระจากแดดจุดด่างดำผิวหน้าแลดูหมองคล้ำนะครับวันนี้จากซื้อหนึ่งแถมสอง เก้าร้อยเก้าสิบบาทนี่คือนาทีทองของจริงครับถ้าออกทีวีต้องมีความสุขมีความสนุกสุขทุกการสั่งซื้อนะครับซื้อหนึ่งแถมสามมีอยู่จริงสี่หลอดเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับโทรมาก่อนเลยนะครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่แอดอามาโดซึ่งขอย้ำด้วยหนึ่งร้อยสายแรกจะแถม Super C Bright Up Serum ไปอีกหนึ่งขวดฟรีทันทีนะครับยิงมาให้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับพี่เบเก้าร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยลูกค้าประจำมีราคาพิเศษไหมคะ
ค่ะ แน่นอนเลยนะคะรีบเบ่งบัตรใบนี้เลยนะคะลดไปอีกห้าสิบบาทค่ะเหลือเพียงแค่เก้า ร้อยสี่สิบ บาทค่ะ
ใช่แล้วนะครับ และนี่ย้ำเลยนะแคตตาล็อกในมือทุกคนทุกบ้านนะครับ เห็นอยู่แล้วคือซื้อ หนึ่ง แถม สอง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท อย่างมากมีแถมมาร์กแผ่นอะไรก็แล้วแต่ครับ แต่วันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ เป็นซื้อ หนึ่ง แถม สาม แถมซูเปอร์ซีอีก หนึ่ง ขวดมือถือแล้วโทรมาก่อนเลยครับ มันจะตกหลอดละ สองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์เท่านั้น มีโลโก้อามาโดนะครับแปะอยู่ที่ฝากล่องแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้แน่นอนครับ ซื้อ หนึ่ง แถม สาม แถมซูเปอร์ซี Bright Up Serum อีก หนึ่ง ขวดทั้งหมดนี้ฟังไม่ผิดครับจ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ต้องยิงมาให้สายไม่ว่างตอนนี้ที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่แอดอามาโดนะครับ
รีบโทรเลยค่ะ ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด